สิงโตตบแรงมากนะฮะ ดันนี้นะครับก็เป็นดัน36คือดันด่านสุดท้ายนะฮะแล้ว ดันนี้เนี่ยสิงโตตีแรงมากนะครับ แล้วก็เลือดถึกด้วยนะครับ ต้องไป4คนถึงจะคุ้มนะฮะด่านนี้ นะครับแล้วว่าระหว่างทางตรงกลางนะครับจะมีหนอนนะครับหนอนบอสภาค2นี่แหละฮะ มันไม่มี อีกวินไม่มีชาร์จไม่ใช่เหรอ ตัวไหนแหละตัวนี้แล้วกัน โอ้ดีนะ วอร์มบัคมันเป็นบอสที่รู้สึกไม่กากเท่าไหร่เพราะมันเป็นบอสด่าน2ด้วยนะครับไปกันต่อครับทีนี้ หนอน3ตัวนี่ให้ค่าประสบการณ์คุ้มพอสมควรนะ48คูณ3ก็คิดเอาเองแล้วกันนะได้เท่าไหร่นะฮะ แล้วระหว่างทางอีกทางหนึ่งนะโหสิงโตประมาณ 4-5 ตัวครับ ตาย <laughs> อัดแรงอัดแรงอัดแรง ลืมบอกอย่างหนึ่งนะครับว่า ลืมบอกอย่างหนึ่งนะครับ36อะครับเป็นด่านที่ค่อนข้างโหดเหี้ยมมาก เนื่องจากสิงโต นะครับสิงโตไอ้ไลออนบักอะตีแรงอึดถึกด้วยนะครับสิ่งที่จะเหมาะไปนะครับคือหมาต้องเลเวลค่อนข้างจะโอเคนะครับแล้วก็ ต้องมีตัวแท้งอย่างวานนะครับแล้วก็มีไบซันไว้ตีนะครับแพนด้าเนี่ยเอาไว้ใส่ combo ได้และสิ่งที่จำเป็นที่สุดคือต้องมีฮีโร่อย่างแกะนะครับในด่านนี้นะครับผมทำให้ ด่านนี้ค่อนข้างจะยากแต่ว่าถามว่าเข้าไปคุ้มไหมก็คุ้มเรื่องประสบการณ์อย่างแน่นอนครับผมก็ อยากจะฝากนิดนึงนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ Subscribe ด้วยนะครับผมแล้ว ก็อย่าลืมนะครับ เล่นเกมอย่างสร้างสรรค์นะครับคุณอย่าไปเกรียนเขานะครับมันไม่ดีนะครับ สำหรับวันนี้ครับผม Bombalay นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนอีกครั้งนี้นะครับสวัสดีครับ